ชุดแต่งอลังการแบบนี้ราคาไม่แพงไม่ถึงล้านเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันครับ นี่ สวัสดีครับ อยู่กับกุ้งนะครับ วันนี้กุ้งอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดเพชรเกษม 77 เหมือนเดิม เดี๋ยววันนี้กุ้งพามาดูนี่ 4 ประตู จริง ๆ 4 ประตูของฟอร์ดแต่งแบบนี้ได้ทุกคันนะครับ อลังการแบบนี้ได้ทุกคันทุกรุ่นนะครับ อยู่ที่ว่าลูกค้าอยากได้รุ่นไหนเอามาแต่งแค่นั้นเอง ชุดแต่งหรือว่าราคารถรวมเบ็ดเสร็จไม่ถึงล้านครับ ได้หล่อขนาดนี้และได้โหดขนาดนี้นะครับ ชุดคันนี้นะครับเราเรียกว่าชุดแต่งแร็พเตอร์คันนี้แต่งมาจากกระบะ 4 ประตูออโต้ตัว xls นะครับ xls เนี่ยราคา 879,000 บาท ชุดแต่งคันนี้นะครับมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ เดี๋ยวกุ้งพาอธิบายทีละจุดนะ เดี๋ยวเริ่มต้นที่ด้านหน้าก็คือตัวนี้นะครับเราเรียกว่ากระจังหน้ากระจังหน้าเนี่ยเปลี่ยนจากตัวโลโก้ฟอร์ดที่เป็นตัววงรีครับเปลี่ยนเป็นคำว่า FORD อันนี้จะเป็นสีล้วนนะครับเป็นสีดำล้วน จริง ๆ ลูกค้าอยากได้สีที่เป็น two-tone ก็ระบุมาได้นะครับ two-tone ทำได้นี่ดำขาว แดงดำอย่างนี้ทำได้นะครับสำหรับตัว คำตัวภาษาอังกฤษคำว่า FORD นะครับไฟด้านบนนี่เป็นไฟเรียกว่าเป็นไฟสิวละกัน3จุด อันนี้ก็มีให้เลือก 2 สีครับก็จะมีสีขาวกับสีเหลืองเลือกได้นะครับอะคริลิกด้านบน คำว่า Ranger นะครับติดตั้งเพิ่มให้ตัวฝากระโปรงครับดูมีมิติขึ้นเดี๋ยวเรามาดูด้านอื่นกันต่อตัวนี้นะครับครอบไฟหน้าติดตั้งให้ครอบไฟหน้าเนี่ยเวลาติดตั้งไปแล้วเนี่ยไม่บังตัวไฟที่เป็น daytime running light นะตัวนี้ยังชัดเจนเหมือนเดิมนะครับนี่ยังชัดเจนและยังสว่าง ตัวนี้เพิ่มความโดดเด่นหรือว่าความมีมิติของโคมไฟหน้าให้มันดูโดดเด่นขึ้นนะครับไม่ดูกลืนกันจนเกินไปนะครับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ เราเรียกว่าชุดกันชนด้านหน้าของ Raptor นะครับตัวนี้คือเราเปลี่ยนนะครับก็คือเปลี่ยนตัวที่เป็นของเดิมจากโรงงานเนี่ยออกแล้วใส่ของตัว Raptor เข้าไปแทนฟอนต์หรือว่าตัวสเกลเนี่ยเหมือนกับตัว Raptor เลยนะครับจริงๆถ้าเกิดลูกค้าที่ไม่เคยเห็นรถฟอร์ดมาก่อนหรืออาจจะเห็นแบบผ่านๆตามองตัวนี้อาจจะคิดว่าเป็น Raptor เลยก็ได้แต่จริงๆไม่ใช่นะครับคันนี้ไม่ได้เป็น Raptor เป็นชุดแต่งนะครับสีที่อยู่ด้านล่างเนี่ยเป็นชายตัวกันชนด้านล่างของตัวชุดแต่งเนี่ยก็คือจะเป็นสีเหมือนของตัว Raptor เลยก็คือจะเป็นสีเงินเงินนั่นเองนะครับหรือถ้าเกิดลูกค้าอยากได้เป็นสีดำล้วนก็คือสามารถทำสีได้นะครับก็ทำเป็นสีดำหรืออะไรได้มันก็จะดูดุขึ้นดูเข้มขึ้นสำหรับตัว ชุดกันชนด้านหน้าของตัว Raptor นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อนี่ด้านข้างตัวนี้เราเรียกว่าคิ้วล้ออันนี้เป็นคิ้วล้อขนาด 5 นิ้วนะเป็นทรง Raptor นะครับก็คือมันจะ match กันมากับตัวกันชนที่เป็นของชุด Raptor อันนี้เลือกไม่ได้นะครับไม่ใช่ว่าเอา 6 นิ้วหมุดหรอกครับกุ้งเอาแบบ 6 นิ้วแบบเรียบไม่ได้ครับอันนี้ต้องเป็นของตัว Raptor นะครับก็คือเขาจะ match งานกันมานะครับสำหรับตัวนี้นะครับถ้าสังเกตดูเรามีเปลี่ยนตัวชุดกันชนมีคิ้วล้อแน่นอนมันต้องมีแม็กกับยางแน่นอนนะครับแม็กกับยาง ตัวนี้นะครับเป็นยาง MT ขนาดใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้ยางเนี่ยมีให้เลือกอยู่ประมาณ 3 ประเภทนะครับ ตัวนี้ก็จะมี MT มี AT แล้วก็มี RT นะครับ แต่ RT เนี่ยจะแพงสุด แล้วก็เสียงจะ soft ๆเหมือน AT AT เนี่ยจะเป็นลูกครึ่งวิ่งได้ทั้ง on road และ off road แต่สำหรับคันนี้เป็นยาง MT เน้นวิ่งทางฝุ่นหรือว่าทางลูกรังหรือว่าทางที่เป็นแบบวิ่งเน้นออฟโรดเป็นหลักเลยนะครับ เพราะดอกยางใหญ่นะครับ ตะกุยได้ดีนั่นเองนะครับ แต่ข้อจำกัดหรือว่าข้อเสียก็จะมีในเรื่องของเสียงที่ค่อนข้างดัง ถ้าเกิดเราไปวิ่งบนถนนที่เป็นถนนดำหรือว่าถนนปกติที่เราใช้งานกันนั่นแหละ เสียงก็จะดังนิดนึงสำหรับตัวนี้นะครับ ยางเนี่ยจะเป็นขนาด 33คูณ12.5 R20 นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ดอกใหญ่ๆขนาดนี้ยาง MT Max เป็นลบ 44 นะครับลบ 44 วางฝ่ามือลงไปเนี่ยมันจะลึกเนี่ยเต็มฝ่ามือเลยเวลาวางไปนะครับ วางได้หมดเลย แล้วก็ลบ 44 มันจะล้นออกมาประมาณนิ้วนึงนะสำหรับตัว ล้อกับตัวคิ้วล้อมันจะล้นกันประมาณ 1 นิ้วสำหรับแม็กลบ 44 ถ้าไม่อยากได้ลบที่ล้นขนาดนี้ก็ดูเป็นลบสักประมาณ 24 นะครับจะพอดีกว่านี้นะครับตัวนี้แล้วก็ แม็กกับยางขนาดนี้เวลาเปลี่ยนไปแล้วนะครับรถยกสูงขึ้น 2 นิ้วก็จะมีการเปลี่ยนออปชันในเรื่องของตัวช่วงล่างด้วย ตัวนี้มีเปลี่ยนปีกนกนะครับ ปีกนกก็ใส่เป็นปีกนกของออปชันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ปีกนกเนี่ยช่วยในเรื่องของการกดหน้ายางนะครับ เพื่อให้หน้ายางเนี่ยสัมผัสพื้นถนนมากที่สุด ป้องกันปัญหายางกินนอกกินในนั่นเองนะครับ แล้วก็มีเปลี่ยนด้านในด้วยก็คือเหล็กกันโคลงนะครับสำหรับตัวชุดยกที่ต้องเปลี่ยนไปนะครับ ถ้าเกิดแนะนำเซตประมาณนี้ feeling การขับเนี่ยถือว่า ไม่แทบไม่ต่างกับตัว feeling เดิมมากเลย จะต่างกันก็คือในเรื่องของยางที่มันใหญ่ขึ้น เพราะฉะนั้นความกระด้างจะมีมากกว่าปกตินั่นเองสำหรับตัวแม็กกับยางชุดนี้นะครับ เบ้ารองมือจับกันรอยนะครับ ตัวนี้ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ เบ้ารองมือจับกันรอยทำหน้าที่ป้องกันรอยขีดข่วนที่จะเกิดขึ้นกับสีรถนั่นเอง ถ้าเป็นรอยเยอะก็แกะออกแล้วเปลี่ยนใหม่ สีรถยังใหม่เหมือนเดิมนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ชุดแต่งนะครับตัว ครอบฝาถังมีให้นะครับ เพราะครอบฝาถังเนี่ยทำให้ตัวรถเนี่ยมันไม่กลืนเป็นสีเดียวกัน มีสีที่สะดุดตาแล้วก็โดดเด่นขึ้น สติกเกอร์นะครับตัวนี้ติดเป็นคำว่าแร็พเตอร์นะครับ มีลายเล็บด้วย 3 เล็บนี่นะครับผมก็ถ้าสำหรับตัวสติกเกอร์ลูกค้าอยากได้เนี่ยแบบที่มันไม่ใช่แบบนี้เราก็มีแบบให้ลูกค้าเลือกนะครับมากกว่า 30 แบบ สามารถเลือกได้หรือจะให้ออกแบบก็ได้นะครับ แต่งานออกแบบอาจจะอยู่ประมาณสัก 90% อาจจะไม่ 100% แต่ก็คือใกล้เคียงนั่นเองสำหรับงานออกแบบสติกเกอร์นะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับชุดแต่ง 4 ประตูคันนี้ แต่งอลังการขนาดนี้ใช้งบไม่เยอะนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากแต่งแบบนี้นะครับเดี๋ยวกุ้งขึ้นเบอร์ไว้นี่ทักมาสอบถามกันได้นะครับว่าแต่งแบบนี้ต้องเป็นโปรแบบไหนหรือว่าใช้เงินออกรถเท่าไหร่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณมากครับ